สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PIGCEL ครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำ trick หรือว่าไกด์นะครับ ผ่านด่าน Story Mode นะครับ Chapter ห้า กับ หก นะครับ ที่คนไม่ผ่านกันก็คือนี่ครับ ห้าทับเจ็ด นะครับ คนเขามักไม่ผ่านกันนะด่านนี้เพราะว่ามันเป็นด่านที่ยากนะครับ แต่สำหรับผมมันก็ง่ายแล้วไง เพราะว่าผมเคยเล่นด่านพวกนี้มาเยอะแล้วนะ เตรียมตัวล้อหลุดครับผม โอเค ตอนเริ่มมานี่ผมก็จะแบบง่ายๆเลยนะ เริ่มง่ายๆเลยนะ ไม่มี snap บง snap boost อะไรนะ ตรงนี้ก็ติด boost ไปครับ โอเค นี่ ตรงนี้จะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือว่าจะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ก็แล้วแต่ถนัดเลยนะ แต่ทางลงตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันไปเร็วนะ ต้อง drift ก่อนถึงทางโค้ง โอเคครับ ถ้าตรงไหนเลี้ยวแล้วรู้ว่าจะชนนะครับ ก็กดเบรกนะครับ ก็จะกลายเป็น braking drift นะ จะกลายเป็นท่า braking drift นี่ตรงนี้นะครับ ต้องกด drift ตอนชนแล้วกด drift ปุ๊บ อ่า จะได้ dump boost มาครับ ได้ทำกันบ้างหรือเปล่าครับ ท่านี้ที่เขาสอนนะ <laughs> มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะส่วนมากไม่ได้ชนนะครับ ผมก็ใช้ผ่านด่าน นี่ตรงนี้คือมันหลอกตานะครับ อย่าไปเลี้ยวตามมันนะ ไปตรงได้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ quick turn ให้คล่องนะครับ quick turn ให้บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งแบบสั้นๆ โค้งไปโค้งมานะครับ quick turn สำคัญ และตรงทางตรงนี้ครับ โอ้ยผมมาเร็วไปเดี๋ยวผมเบรกก่อน อืม นี่นะ ระวังนะครับ ถ้ามาเร็วเกินไปมันก็จะชน โอเค ในนี้ก็ quick turn ให้บ่อยๆครับ ก็จะสามารถผ่านได้อย่างง่ายดายเลยนะ ตรงนี้ก็เลี้ยวปกติครับ ตรงนี้ก็ทางหลอกตามเหมือนกันครับ ก็ตรงไปได้ครับ แล้วก็เลี้ยว โอเค นี่ก็น่าจะผ่านแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเส้นชัยเลยอะทิ้งห่างมา สองพันสี่ร้อยละ โอเคครับ ถ้ามาเร็วไปแล้วรู้ตัวจะหลุดโค้งก็ quick turn ไปครับ แล้วก็จะมีทางลัดตรงนี้อีกทางหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆนะ นี่นี่เดี๋ยวผมจะเบรกให้ดูนะตรงนี้ นี่ตรงนี้ระวังนะ ระวังชนนะครับ โอเค ก็ finish เรียบร้อยครับสำหรับด่าน ห้าทับเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด่าน หกทับเจ็ด กันต่อเลยครับ โอเคครับ นี่ก็ หกทับเจ็ด นะครับผม ได้เสื้อสวยนะ แบบเนี้ย นี่ครับ ด่านนี้จุดยากเลยนะครับ คือมันให้รถ Big Q มาครับ สำหรับผมนะ จุดยากคือมันให้รถ Big Q มาไง มันให้รถตู้ Big Q มาแล้วผมไม่ถนัดคันนี้นะ มัน มันเป็นสาย drift อะมัน drift เกินไปครับ แล้วตูดมันชอบปัดไปปัดมา โอเค ไปครับ คุณผู้ชมคงคิดกันใช่ไหมครับว่า เอ้ย มึงพูดเนี่ย มันก็เหมือนง่ายดีวะ อะไรเงี้ย ใช่ครับ เพราะตอนแรกที่ผมไปดูคนอื่นเขาผ่านมา ผมก็ทำไม่ได้นะ คือคุณผู้ชมต้องเล่นด่านพวกนี้ให้ชินกันก่อนนะครับ มันถึงจะทำได้นะครับ ถ้าเกิดอยากได้สามดาวจริงๆอะ ถ้าเกิดใครคิดว่าไม่มีผลอะไรก็อย่าไปทำมันเลยครับ โอเคไปครับ ตรงนี้ก็ drift ไปครับ แล้วก็อย่าเพิ่งหัก อ่า ตรงได้ เอ้ย โอ้โห ตรงนี้ผมพลาดเองนะ ดันไปมือลั่นกด quick turn โอเคครับ ถ้ารู้ว่าเลี้ยวไม่พ้นก็กดเบรกครับ braking drift แต่ไม่ต้องไปกดนานก็ได้นะ เนี่ยตรงนี้จะชนนะ ถ้าเกิดมาทางลัด เนี่ย อ่า ถ้าเกิดใครมาทางลัดอะมาด้วยความเร็วมันจะชนนะครับ ถ้าเกิดไม่เซียนจริงนะ นี่ทางหลอกครับ ไปตรงได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ ตรงนี้ drift เนี่ยตรงนี้ชอบชนนะครับ ระวังนะ โอ้ โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็น่าจะผ่านแล้วแหละ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชนจนมาถึงตรงนี้ได้อะมันก็ผ่านแล้วนะด่านเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำการเล่นแบบ แบบมั่วๆ ให้ดูแล้วกันนะ ชนไปชนมาแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดเราทำตามที่ผมบอกมาตั้งแต่ตอนเริ่มเกมนะครับ โอเค จัดไป โอเคครับ เห็นไหมนำแล้ว พันหกแล้วครับ เด้งไปเด้งมาเป็นลูกขนุนเลยชิบหาย <laughs> แค่นี้ครับ เส้นชัยอยู่ข้างหน้านะ ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ฟังผมพูดดูผมเล่นก็เหมือนมันง่ายนะ ก็คุณผู้ชมต้องไปฝึกด่านพวกนี้กันเอาเองนะครับ ที่ผมเล่นแล้วมันแรงง่ายเพราะว่าผมเล่นด่านพวกนี้มาเยอะแล้วนะ ด่านสี่ดาวห้าดาวมัน มันก็หมูแล้วอะ <laughs> โอเคครับ ก็จบกันแบบสั้นๆนะครับ คลิปนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครดูแล้วชอบ อยากให้กำลังใจผมอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ ก่อนจากการขอสุ่มกล่องสักกล่องหนึ่งนะ เพื่อจะได้ของดีอ๋อบ๊ายบายครับ
Rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink, except my gator shoes, those are green, draped in a leopard mink, girl standing next to me, probably should have washed this, smells like R. Kelly, she.